สวัสดีครับพวกเราสายเลือดวาย My Bloodtaste นะครับ
สวัสดีครับพวกเราสายเลือดวาย My Blood Taste
วันนี้ชาวสายเลือดวายทั้ง ห้า คนนะครับ ก็มากับ Official Teaser
Official Teaser
รักไม่รู้
นะครับ
ภาษา
ภาษา
Love in Translation
Love in Translation นะครับวันสามสิบเอ็ด
ถูกต้อง
ใช่ ซึ่งมาเพียงแค่ สามสิบ วิ
สามสิบวิดูซิว่าเราจะได้อะไรจากสิ่งนี้ไหม
ถูกต้องคู่พาคู่นายก็คือ
ถูกต้อง
ต้าอู่กับออฟโร
ใช
ถูกต้
ด
่แต่ก่อนจะดูฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
อง
Subscribe ช่องสายเลือดวายนะครับ เพราะว่าเราจะไปหนึ่งแสน sub ด้วยกันค่ะ
ใช่ถ้าพร้อมแล้ว
ไปเลย
ใช
ก็
่
ไป
ไป อัดจอกัน
ลืมค่ะ ขอโทษค่ะ
ต่อขอบคุณมาก
พังเลย
โอ้โหทำไมต้าอู่ แล้วเขากลมเหรอ
พี่พี่
เอ้ย
พี่
รักวัยเรียนเหรอ
อุ้ย
เหมือนจุดเทียนกลางสายฝน
รักไม่รู้ภาษาอะไรแต่รู้ว่ารักไง
อุ้ยเพลงพอนะ
แค่มีเธอใกล้ๆมันก็แปลความหมายเธอกับฉันแค่เรานั้นรู้กันสองคน
เอ๊ะ ว้าย
โอ้ยยังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
โอเคอยากดู
อ่ะจริงๆยังไม่รู้เรื่องเลยคุณผู้ รู้ว่าใครเล่นอะไรแต่ยังไม่รู้เนื้อหาเลยคุณผู้
เธอ สิบเก้าสิงหาเนี่ยนะ
เออ
เออ
ออกมานี้ได้เองนะจะมีออกมาอีกปะ
ซุนซูนเลยนะ
จะไม่มี trailer หน่อยเหรอ
เดี๋ยว trailer ก็น่าจะมาแต่อาจจะพรุ่ง
ยังไง
โอ้โ
นี้
เหรอ
ห
พรุ่งนี้มะรืนนี้หรออยู่อาทิตย์หน้ามั้ง
คือมันไม่รู้อะไร
เออมันไม่รู้อะไรเลยแต่แต่แต่น่าจะเป็น
เอางี้
มาให้เห็น mood and tone ก่อนมั้ง
รักในที่ทำงานแม้แบบ part time job อะไรอย่างเงี้ยดูถ้าเดาเดาเออเดา
เออเป็นวัยเรียนเนาะ
ใช่แล้วก็แน่นอนว่า keyword สำคัญคือหัวใจพองโต
เออ
เพราะว่าอะไร
ฟิว
acromegaly
จะขายยาอีกแล้วเหรอ
ใช่
ใช่ก็
ไม่ใช่อาโคดิ
cardiac megaly หรอ
เออ cardio
cardio
cardiomegaly
megaly
อ่าสำหรับยา
อืม
part นี้
ไอ้
ไม่ใช่เอาอีกแล้ว
ย
ชาวบ้านน่าจะเป็น feel good
ฉันว่า feel good แน่ๆ
เออฉันรู้สึกว่ามันมันไม่น่าจะหนักมากฉันเดา
อืม
ใช่หมายถึงหมายหมายถึงอะไรตัว
ว่าปมหนักอาจจะนี่ น้ำหนักตัว
น่าจะมีน่าจะ
ภาษาไทย
ไม่ใช่
น่าจะมีเรื่องของแบบชาวต่างชาติไหม มีเรื่องของแบบ
พอมีภาษาเหรอ
เพราะว่าเราไม่รู้ภาษาคือมัน
เออมีภาษาหรือเปล่า
ก็น้องออฟโรดไงเป็นต่างช
อ๋อ
เออเหมือนไปเรียนที่จีนหรือเปล่า
าติ
เดาไปมั่วไปหมดเพราะว่า
จบละ
ไม่ฉันว่าฉันว่าฉันว่า
มันสั้นมาก
location background น่าจะอยู่ที่ไทยแต่อาจจะมีคนต่างชาติที่มาพาร์ทไทม์ทำงานกระจอบกระแจ๊บอะไรอย่าง
อ๋อ มาที่นี่เออ
นี่เธอ
นี้หรือเปล่า
เออ
คุณผู้ชมเรากำลัง research กันอยู่นะคะ
ได้หาข้อมูลเพราะเราสดเรียวมาก
ใช่กำลังพยายามหาดูว่ามีคำโปรยอะไรในใต้คลิปไหม
เท่ากับที่เราพูดเมื่อกี้เป๊ะเลย
ใช่
ตอนนี้กำลังอยู่ location
เป๊ะเลย
ทำให้หัวใจพองโต
จบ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 เลย
จริงเหรอ เฮ้ยจริงด้วยทำให้หัวใจพองโตจบ
เนี่ยแหละอันนี้แหละเป็นการโปรยที่น่าสนใจที่ทำให้เราอยากรู้
เออ ใช่ ว่าเราจะหัวใจโตได้แค่ไหน
แต่มีสองแบบคืออยากรู้ไปดูต่อหรืออยากรู้พอแล้ว
อ่ะเป็นกำลังใจให้เรารอดูแล้วกันรอ
ใช่
เออ
ลุ้นแล้วกันว่าจะมี teaser อะไรออกมาเพิ่มเติม
ถือว่าเป็น
เดี๋ยวน่าจะมี
หรือเปล่า
การจัด แสดงแรกปะ
Official Trailer ตามออกมาแต่อาจ
อ่
อืม
จะประมาณสองอาทิตย์อะไรอย่าง
า
ก
งี้
อ่ะแต่นั้น
็
on air แล้วนะ
แต่มันจะมาแล้วนะ
on air ทุกวันเสาร์เวลาสามทุ่มสิบห้านาทีนะครับ
อาทิตย์หนึ่งอ่ะอาทิตย์
เริ่ม on air เสาร์ที่ สิบเก้าสิงหาคมนี้ทาง
อ่า
ช่องวันสามสิบเอ็ด
ช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ
ถูกต้อง
เออ
สำหรับน้องต้าอู่แล้วก็น้องออฟโรดนะ
ใช
ใช่และ
ครับ
่
คาดว่าถ้าถ้าย้อนหลังน่าจะเป็นวันดีเหมือนเดิม คาดว่า
คาดว่าแซงว่า
ไม่รู้
เหมือนเหมือนเหมือนจะเป็น
ไม่รู้เหมือนกัน
ทู ไอ ดีเออ
เอาเหรอตัวนี้
อ้าวเหรอ
แต่เดี๋ยวเขาน่าจะแจ้งตอน Official Trailer
อ่ะเดี๋ยวเรามา รอ confirm กันอีกทีหนึ่ง
แล้วก็เชื่อว่าเออน่าจะมี Official Trailer มาอีกสักหนึ่งตัว เพื่อให้แบบเข้าใจ
ใช่
ดูเรื่องดูราว
เรื่องราวมากขึ้นนอกจากจะทำให้หัวใจเราพอง
พอง
พองโ
โต
โต
ต
อืม
อันนี้เขาเปิดเหมือนเปิดตัวนักแสดงแหละ
ใช่
เออเออเออเหมือน
ใช่
คิด
เปิดตัวทีม
พอหัวใจโต
ว่า
นักแสดงเฉย
แล้วทำไมจะ heart fail
อ่า
คิดว่าคาดว่าแซงว่ากุ้งเออ
อ่ะเราเป็นว่าอย่าสนใจเลยนะคะ
ใช่นี่คือทั้งหมดทั้งมวลถูก
เรามารอดูดีกว่าค่ะ
ถูกต้องก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจกับน้องๆทั้งคู่นะครับใน
ต้อง
Love in Translation นะครับรักไม่รู้ภาษาแล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจกับพี่ๆชาวสายเลือดวา
Translation
วายด้วยตกตกใจ
ตกใจเพื่อนแปลก
ตกใจ
ตกใจหรือน่ากลัวจะอยู่จะทำอะไรก็ทำ
ช่วงเนี้ย ใช่ทำอะไรก็ท
เดี๋ยวนี้
หยุดแปลกดี
เอองง
กดติดตามเป็นกำลังใจพี่ๆชาวสายเลือดวายด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับที่ช่องทางจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter TikTok แล้วก็ YouTube นะครับที่สำคัญในคลิปกระดิ่
YouTube
ำติ๊ง
ง
TikTok
ตอง
นะครับจะรู้พี่ๆนำความสนุกสนานแบบนี้มาฝากแล้ววันนี้ห้าคนขอตัวลาไปก่อนเจอกับพี่ในคอนเทนต์วายอีกมาวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับบาย